ข้อสอบ pat1 เลขยกกำลัง กำหนดให้ a เท่ากับ7ยกกำลัง7ยกกำลัง7 b เท่ากับ7ยกกำลัง77 c เท่ากับ77ยกกำลัง7และ d เท่ากับ77ยกกำลัง7ทั้งหมดยกกำลัง7ข้อใดต่อไปนี้เรียงได้ถูกต้อง 1. b น้อยกว่า a น้อยกว่า c น้อยกว่า d 2. b น้อยกว่า c น้อยกว่า a น้อยกว่า d 3. c น้อยกว่า b น้อยกว่า d น้อยกว่า a 4. c น้อยกว่า a น้อยกว่า d น้อยกว่า b นำ b และ c มาเปรียบเทียบกันก่อน หาตัวที่ค่าน้อยกว่า ถ้า c น้อยกว่า b ข้อ 1 และข้อ 2 จะผิด แต่ถ้า b น้อยกว่า c ข้อ 3 และข้อ 4 จะผิด เพื่อให้ง่ายในการเปรียบเทียบ จะลดขนาดของตัวเลขให้เล็กลง โดยนำมาหารากที่ 7 การหารากที่ 7 คือการยกกำลังด้วยเศษ1ส่วน7จากคุณสมบัติของเลขยกกำลัง ถ้ายกกำลังซ้อนกันจะมีค่าเท่ากับการนำเลขชี้กำลังมาคูณกัน 7คูณเศษ1ส่วน7เท่ากับ1 77คูณเศษ1ส่วน7เท่ากับ11คำตอบคือ c น้อยกว่า b
เองพูดเลยสิ่งนี้เนี่ย
เมื่อ c น้อยกว่า b ข้อ 1 และข้อ 2 จึงผิด นำ a และ b มาเปรียบเทียบหาค่าที่น้อยกว่า โดยนำมายกกำลัง1ส่วน7 77คูณเศษ1ส่วน7เท่ากับ11 7ยกกำลัง7คูณเศษ1ส่วน7คือการนำ7มาหาร7ยกกำลัง7เท่ากับ ฐานเดิมคือ7นำเลขชี้กำลังมาลบกันคือ7กำลัง6ฐานเท่ากัน b คือ11 a คือ7กำลัง6ดังนั้น b น้อยกว่า a เมื่อ b น้อยกว่า a คำตอบที่ถูกต้องคือ 3